สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์ขวัญจะพาทุกคนนะคะ มาดูตึก ทำเลทองในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ทุกคนออขอแจ้งทำเลก่อนนะคะทำเลทองดีมากเลยอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะห้าร้อยเมตรจากตลาดบ้านท่อนะคะ อยู่หลังอบจ
หน้า
เชียงใหม่นะคะ
หน้าศูนย์ราชการ
หน้าศูนย์ราชการจังหวัดนะคะ เป็นทำเลทองแล้วก็ในโครงการของเราเนี่ยค่ะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จากตรงนี้ไปแค่ไม่ถึงร้อยเมตรนะคะ แล้วก็มีบิ๊กซีเอ็กตร้าร้านขายยา ร้านกาแฟ ศูนย์อาหาร และก็อนาคตนะคะที่กำลังทำแผนอยู่ก็คือคอนโดขึ้นอยู่มุมนี้ค่ะ อีกประมาณ หกเจ็ด แท่งนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะสำหรับ ทำเลค่ะที่พิมพ์ขวัญว่านะคะ ก็คือหลังนี้เลยค่ะทุกคนนี่เป็นแปลงมุมเลยนะคะ หลังอื่นปล่อยไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแปลงมุมค่ะ ขนาดความกว้างนะคะ ขนาดความกว้างด้านหน้านะคะห้าเมตรค่ะ ทุกคนรถจอดได้สองคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถนนเนี่ยค่ะ ทุกคนถนนเนี่ยสิบเมตรนะคะ ยาวไปเลยค่ะ สุดถนนนะคะ อนาคตมุมนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยมุมนี้นะคะก็จะ
ซ้ายมือ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคอนโดขึ้นประมาณ หกเจ็ด แท่งเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นแปลงหัวมุม จะมีช่อง
ใช่ค่ะแปลงนี้หัวมุมค่ะทุกคนนี่
จะมีช่อง
ถนนเส้นนี้นะคะ ที่พิมพ์ขวัญยืนอยู่เนี่ยค่ะ ทุกคนกว้างประมาณสิบเมตรนะคะ ตรงนี้ค่ะด้วยความที่เป็นแปลงมุมเนาะจะมีด้านข้างทำไว้นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ค่ะทุกคน เป็นทาวน์โฮมนะคะ อยู่ในตัวเมือง ด้านหน้านี่กว้างห้าเมตรนะคะ ปูกระเบื้องห้าเมตรห้าสิบนะคะ ปูกระเบื้องแล้วก็ทำหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ ห้าเมตรห้าสิบประตูทางเข้าค่ะทุกคนค่ะ เข้าได้สองทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางประตูตรงนี้ แล้วก็บานประตูบานเก็บนะคะ ฝ้าเพดานค่ะทุกคนสูงสามเมตรเลยนะคะ ด้านหน้านี่ค่ะ สามารถที่จะทำเป็นห้องรับแขกโซนนี้นะคะ หรือว่าทำเป็นอาคารพาณิชย์ก็สามารถที่จะค้าขายได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นทำเลทองในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ กว้าง ห้าจุดห้า เมตรค่ะ ลึก สิบเจ็ด เมตรนะคะ ด้านล่างค่ะทุกคนประกอบไปด้วยหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ข้างหลังก็คือห้องครัวนะคะ มุมนี้ค่ะ อนาคตถ้าเราอยู่เองก็สามารถที่จะทำเป็นโซนนี้นะคะทำเป็นห้องครัว มุมนี้ใต้บันไดก็เป็นห้องเก็บของได้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำทีมงานเปิดไฟหน่อยค่ะ
ไฟไม่ติด
อ๋อไฟไม่ติดนะคะ ห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะวันนี้พิมขวัญกำลังพาทุกคนนะคะมาไลฟ์สดดูอาคารพาณิชย์ทำเลทองนะคะเป็นทาวน์โฮมค่ะทุกคนออฟฟิศทาวน์โฮมสองชั้นนะคะสามารถที่จะค้าขายก็ได้สามารถที่จะปล่อยเช่าก็ได้นะคะด้านหลังค่ะจะเป็น
จะมีประตูเปิดออกแต่ว่าตอนนี้
ห้องครัวเปิดออกได้เลยนะคะ กว้างฝั่งนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นแท่งน้ำนะคะแท่งน้ำ
ถังเก็บน้ำบันไดมันจะเดินอีกไหม
ฟรีให้นะคะบันไดนะคะกว้างตรงนี้กว้างมากกว่าเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบได้ไหมทีมงานเมตรยี่สิบนะคะทีมงานบอกเมตรยี่สิบนะคะแล้วก็ขึ้นไปด้านสองข้างสองค่ะนอกจากจะสามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นทาวน์โฮมทำ
เมตรยี่สิบ
Airbnb ก็ได้เพราะว่านี่คือทำเลทองที่สุดในเชียงใหม่แล้วนะคะและที่สำคัญค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมสี่ร้อยท่านนะคะที่เข้ามาวันนี้พิมพ์ขวัญพาทุกคนค่ะมาไลฟ์สดแล้วก็มาดูออฟฟิศเป็นทาวน์โฮมค่ะทุกคนสองชั้นนะคะ ทำเลทองในจังหวัดเชียงใหม่ด้านบนนะคะมุมนี้ค่ะเมื่อเราเดินขึ้นมามุมนี้สามารถที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่น ทำเป็นห้อง นั่งเล่นทีวีโซฟาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ
ที่นั่งอ่านหนังสือได้แบบนี้
อ่านหนังสือได้เลยเพราะกว้างมากเลยค่ะทุกคน กว้างตรงนี้ประมาณเกือบสามเมตรนะคะ สองห้องนอนสองห้องน้ำข้างบนนะคะ ประกอบไปด้วยค่ะห้องนี้กว้าง ห้าจุดห้า เมตรคูณ ห้าจุดห้า เมตรนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวพิมพ์ขวัญจะให้ดูนะคะว่าทำเลทองแล้วก็วิวสวยขนาดไหนนะคะทีมงานเปิดประตูให้หน่อยค่ะ วิวสวยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ อนาคตนะคะที่พิมพ์ขวัญ บอกทุกคนนะคะมุมนี้ค่ะก็จะทำเป็น คอนโดนะคะขึ้นอีกประมาณหก หกแท่งนะคะหก หกแท่งมุมนี้เลยนะคะถนนหน้าเนี่ยค่ะ กว้างสิบเมตรนะคะ ด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องริมนะคะ อ่าด้านข้างเดี๋ยวพิมพ์ขวัญจะค่อยๆให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงเนี้ยด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นถนน แล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์เช่นกันนะคะในโครงการของเราค่ะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ข้างหน้านี้เองนะคะไม่ถึงร้อยเมตรประมาณห้าสิบเมตรนะคะแล้วก็มี Big C Extra มีร้านขายยามีร้านกาแฟมีร้านอาหารนะคะและที่สำคัญนะคะวันทุกวันพุธเนาะก็มีตลาดนัดคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนนะคะถ้าสมมติว่าใครนะคะอยากจะมองหา ทำเลทองใจกลางเชียงใหม่นะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีค่ะทุกคนเนี่ยด้านข้างนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ เพราะว่าเราลดราคาค่ะ เหลือไม่กี่หลังนะคะ ลดจาก สามจุดห้าเก้า นะคะ ลดจาก สามจุดห้า ล้านนะคะ เหลือ สองจุดแปดเก้า นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็น บ้านมุมนะคะ เป็นทาวน์โฮมมุมนะคะ อนาคตอย่างที่พิมพ์ขวัญบอกนะคะว่าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นขึ้นคอนโดนะคะ และถนนค่ะที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ กว้าง สิบ เมตรค่ะ นี่ในบ้านของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิมพ์ขวัญอยากจะโชว์ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นภูเขาตรงนี้ไหมคะ นี่คือพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ทุกคนอยู่ใกล้มาก นี่พิมพ์ขวัญซูมให้ดูนะคะ นี่เลยมองเห็นชัดเจนมากวันนี้อากาศแจ่มใสแล้วก็เคลียร์มากนะคะสำหรับถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะโทรหาพิมพ์ขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง หก สอง สาม เก้า สาม นะคะ หรือว่า add ไลน์ ไอ ดี เดี๋ยวพิมพ์ขวัญจะเพิ่มให้นะคะ วันนี้ พามาไลฟ์สดนะคะ ดูค่ะ ทำเลทองแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เหลือแค่ไม่กี่ไม่กี่ห้องแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อพิมพ์ขวัญได้เข้ามาได้นะคะ หรือใครอยากจะถามอะไรก็สามารถที่จะทักถามส่วนตัวได้นะคะ อนาคตค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เหลือไม่กี่หลังเราก็จะขาย ในราคาพิเศษโปรโมชั่นจัดให้ฟรีโอนทุกอย่างนะคะ สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่คือ
ห้องนี้ตอนนี้ได้กำไรเจ็ดแสนแล้วค่ะ
ห้องนี้กำไรเจ็ดแสนนะคะ เพราะว่า ราคาลดลงสามารถที่จะทำเป็นร้านเสริมสวยทำธุรกิจทำทุกอย่างได้เลยนะคะ เพราะว่านี่คือแหล่งชุมชนค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำสำหรับห้องนี้นะคะ ส่วนผลิตส่วนสุขภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวจะติดให้นะคะ ทุกห้องนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่ให้เลือกได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็ใช้วัตถุดิบ วัส ใช้ผลิตภัณฑ์ มาตรฐานนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยสามารถนี่เลย กว้างค่ะทุกคนสามารถที่จะทำเป็น ทาวน์โฮมทำธุรกิจได้เลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำเราทำไว้ให้แค่นี้ก่อนสามารถที่จะติด ทุกอย่างเดี๋ยวเราดำเนินการให้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรามีช่างทีมงานติดให้นะคะ นี่ พิมพ์ขออนุญาตแจ้งทำเลอีกครั้งนะคะ อยู่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ห้าร้อยเมตรจากตลาดบ้านท่อนะคะ เป็นทำเลทองค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่หลังอบจ.เชียงใหม่นะคะ อยู่ ติดกับศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ในโครงการค่ะประกอบไปด้วย เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ มีบิ๊กซี เอ็กตร้านะคะ แล้วก็มีร้านขายยา มีร้านอาหาร แล้วก็อนาคตก็คือที่กำลังจะสร้างก็คือจะเป็นคอนโดหลายแท่งนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะโทรหาพิมพ์ขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ สี่ สอง หก สอง สาม เก้า สาม แล้วก็สามารถที่จะ add ไลน์พิมพ์ขวัญได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขวัญจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ กว้าง ห้าจุดห้า นะคะ เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะทุกคน นี่เลยนะคะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจสามารถที่จะ ทักแล้วก็ add ไลน์พิมพ์ขวัญได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะ ตรงนี้เป็นทำเลทำเลทองเชียงใหม่เลยนะคะ สนใจรายละเอียดสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมที่พิมพ์ได้นะคะ เบอร์โทรพิมพ์ใส่ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดพิมพ์ลงให้ เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคน ถ้าสนใจอยากมีบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพิมพ์ขวัญและทีมงานก็จะพาทุกคนไปไลฟ์สดชมบรรยากาศจริงค่ะ ของ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินนะคะ บ้านจัดสรรก็สามารถที่จะ ทักแล้วก็สอบถามมาได้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ